โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมนะครับทุกๆคนด้วยนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ ARK Bionic ของเราอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราอยู่ที่บ้านของเรานะครับที่แสนอบอุ่นที่เมืองหนาวนั่นเองซึ่งตอนนี้ผมกำลังหลอมเหล็กเอาไว้อยู่นะครับเดี๋ยวระหว่างที่รอเนี่ยผมจะลงไปเอาไอ้นกอาเจนมาก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ตอนนี้อยู่ตรงไหนยังอยู่ที่เดิม โอเคเดี๋ยวให้มันขึ้นไปด้านบนครับ มาข้างล่างไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ต้นไม้เยอะเดี๋ยวอันตรายข้างบนดีกว่าวิวสวยกว่าเยอะนะครับ ผมทำการขยายเพิ่มเติมมาด้านข้างเพื่อวางเป็นเครื่องเตาหลอมนะครับ โอเคมาแล้วลงจอด สั่งลงจอดได้แบบสวยงามครับ <laughs> นี่ เป็นไงเท่เลยใช่ไหมทุกคนเอาวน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 เป็นแมวเลยไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าลงจอดได้แล้วถ้ามึงจะโง่ขนาดนี้เดี๋ยว standby แป๊บนึงเดี๋ยวต้องถอดที่ขี่นะครับตัวนี้ออก เอาของตัวนี้ออกก่อนแล้วก็เอามาใส่ให้กับตัวเลเวลสูง เดี๋ยวผมไปจับเสือเลยนะครับระหว่างที่เรารอการหลอมเหล็กเพราะว่าเราต้องการ speed costume ผมก็เลยต้องหลอมเอาไว้ ตอนนี้อุปกรณ์นะครับต้องเตรียมมามีขวานด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ pickaxe นะทุกคนเดี๋ยวตัวยูเกินไปตัวหนึ่ง pickaxe กับไปพอดีพร้อมเลยไปแล้วตรงนี้น่าจะพอหาได้โหน้ำหนักเยอะมากเลยทุกคนเติมน้ำหนักไปอีกจะได้ไวๆแล้วก็เลือดนะครับ เลือดไปสัก 50,000 น่าจะโอเคพวกนกนี่มันมีข้อดีก็คือว่ามันจะบินไปโจมตีไปได้นะครับแม้กระทั่งขี้อยู่ก็ไม่มีปัญหาครับตัวนี้ stamina ไป 4,000 เหลือเฟือ ไปเลยไปเลย ค่อนข้างช้านิดนึงครับวันนี้เสือไปไหนหมดวะเนี่ยเขตนี้ ขี้ปล่อยลงไปหลายก้อนเลยโหตอนนี้ขี้ถี่มากเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆไม่เป็นไรผมไม่ได้รีบอยู่แล้วเดี๋ยวผมต้องลงจอดกันไหมทำไมยังช้าอยู่เลยเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่ลงมาอีกแล้วว่ะเก็บหน่อยดีกว่าของฟรี เอาละมาโอเคสแกนไม่ค่อยเจอสัตว์เลยเจอแต่ช้างเดี๋ยวโมโหมันจับช้างก่อนไม่เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวถ้าไม่เจอจริงผมจะมาจับช้างนะแต่ว่าตอนนี้ไปดูด้านหน้านี่ เจอแก๊งหมาครับ มีหมาเยอะว่ะวันนี้ข้างล่างอยู่ไทแลนนัส เดี๋ยวขอหาเสือก่อน จะได้ไหมเสือ ไม่มีเลยครับตรงนี้ไปต่อครับไปต่อ ถ้าข้างหน้าไม่มีนี่ผมกลับแล้วนะ สงสัยจะไม่มีจริงๆด้วยโอเคงั้นไม่เป็นไร เรากลับกันเลยแล้วก็เดี๋ยวไปจับตรงอื่นได้อันนี้เดี๋ยวฆ่าให้หมดเลยครับแก๊งหมามาดิมาดิ เอาอีกตัวหนึ่งครับเรียบร้อย เก็บไปก่อนดูดิตรงนี้ของอะไรเนี่ย ของใครของอาเจนหูมันลุมฆ่าอาเจนครับเผ่าพันธุ์เดียวกันกับเราต้องเก็บ เป็นการล้างแค้นให้ ทีมที่มันเป็นแบบเผ่าพันธุ์เดียวกันครับ ตอนนี้กลับบ้านเลยครับผมเดี๋ยวไปจับฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวผมจะใส่ speed costume 500เลยอาเจนเนี่ยช้าเกิน ช้าจัดๆเลยนั่นบ้านเราอยู่นู้นเฮ้ยตีกันแล้วครับด้านนู้น ใครมาวะเนี่ย น่าจะเป็นหมาครับดูจากลักษณะแล้วชัวร์โห หมามาบวกกับช้างครับแล้วมีควันด้วยหูอยู่ไทยแลนด์ก็กำลังจะมาว่ะเดี๋ยวโอ้โหโชคดีผมกลับมาทันทุกคน ไม่งั้นต้องบอกเลยว่าแย่แน่ ยังมีเห่าหอนอยู่ทางฝั่งนี้กันวะเนี่ย มาจัดการยูแทนัสก่อนครับตัวอันตรายเลยตัวนี้ ระหว่างที่มันยังไม่ได้คำรามนี่ต้องรีบโอเคแรงเว้ยทีเดียวเว้ยมาจัดเคลียร์ ไว้หมดพวกนี้นี่เอาไว้ไม่ได้ เพราะว่าป่านนี้เหล็กน่าจะหลอมเสร็จแล้วนะครับอ่ะจอดนกเลย แล้วก็สั่งให้ทุกตัวพร้อมลุย ให้มันอยู่กันตรงนี้แหละเราจะมีบ้านหลายๆหลังเลยนะครับเหล็กได้มาแล้ว120 speed costume 500 500ยังไม่มีครับตอนนี้ เรียนรู้มาก่อนเอาแบบ turning นะครับจะได้เลี้ยวหัวแบบสบายๆนิดนึงโอเคจัดมา พร้อม เอาตัวเลเวลเยอะไปตัวเดียวพอตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยที่เราขี่เนี่ยไม่ทันสังเกตอ๋อตัวนี้ตัวผู้เนี่ย โอเคดีมากใส่ speed costume ชื่ออะไรดีวะเนี่ย หัวมันค่อนข้างที่จะปุกปุยมากเอาละโอเคผมคิดชื่อออกเลยฮะชื่อว่าดุกดุย <laughs> ชื่อน่ารักไหมน้องๆเป็นไงล่ะดุกดุยของพี่เดี๋ยวทีนี้เราเดินทางกันนะครับขอแผนที่นิดนึง เราจะไปจับนะครับเสือซึ่งมันอยู่ใกล้ๆเขตของบ้านเราอยู่แล้วนะครับก็คือด้านนี้ ระหว่างทางกลับบ้านก็เราจะสแกนไปด้วยว่ามีตัวอะไรน่าจับกันบ้าง จะได้รู้แหล่งนะครับข้างล่างนี้มีพวกหมูหมากาไก่ธรรมดาโอเค ไม่เอาไม่เอาไปต่ออีกหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเขตตรงนี้น่าจะมีนี่ข้างหน้านี้เดี๋ยวเราจะแวะนะครับ ลองแวะหาแถวนี้ตรงนี้มีอะไรบ้างดิโพโดคัสกับคอยาว แล้วก็ข้างล่างนู้นเอ้ยเสือเจอแล้วทุกคน ตรงนี้มีแต่ว่าเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวต้อง อัพไปก่อนถ้าไม่อัพเรามองไม่เห็นโอ้โห stamina เหลือเฟือเคนโทซอรัสเลเวล104เสือยังอยู่ด้านนู้นแต่มันส่งไม่เจอหุ้ยเสือ150ทุกคนจัดก่อนจัดเคนโทก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเสือมันจะโดนสะท้อน damage ครับต้องรีบโอเคมันได้เนื้อแล้วคีบมา คีบเลยครับคีบเลยครับระหว่างคีบมันจะอัดเราได้นะครับเดี๋ยวเรา เอาไปใกล้ๆบ้านเลยครับน่าจะทนไหวอยู่ เลือดเราเยอะโดนไปมึงโดนไปดูยังแดงอยู่เลยนะ เพราะเราใช้กล้องส่อง เราจะคีบมันไปปล่อยในจุดที่จะไม่มีใครช่วยเหลือมันได้ นี่เรากลับมาถึงเขตลุ่มน้ำแล้วครับ พ้นสุดขอบนี้ไปจะเจอกับเขตที่เราอยู่ มันจะเป็นเสือตัวเดียวนะทุกคนที่เราจะจับมันง่ายมากผมรู้แล้วผมจะจับมันที่ไหน เรามีคอกอยู่นี่หว่าเราไปปล่อยในคอกเด้ โอเคคอกเราอยู่นี่ครับทุกคน น่าจะโอ๊ยหล่น ไม่หล่นไปเนี่ย อุ้ย หล่นได้ไงวะอ๋อมันไปโดนฤทธิ์คำรามไอตัวนั้นนิ่งกันเลยมึง เดี๋ยวนกไปโอ้ยเฮ้ยมันมาทางกู มันไม่ตามนกกูโอ้ยเกือบไปแล้วกู เดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ยขี้กระจายเลย ขี้กระจายมาเลยนกผมโอ้ยเฮ้ยเสือกูสา ขี้ปลาสกไกอย่าบอกนะโดนแดกไปแล้ว เฮ้ย มึงเกินไปแล้วนะโอ้ยมันแดกเสือผมทุกคน โคตรซวย อุตส่าห์คีบ เลเวล150มาได้ว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเป็นการผิดพลาด ทางเทคนิคหรือมันหล่นมาข้างล่างไหม ข้างล่างมีแต่ม้านะ ไม่น่ามีแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวกูจับตรงนี้ดีกว่าชัวร์กว่า ตรงนี้มันก็มีครับให้หาได้อยู่เสือ เอาละเริ่มสแกนหาครับ อันนั้นฝูงหมาน่าจะเป็นฝูงหมาไฮยีน่านะตรงนู้น วันก่อนผมเจอเสืออยู่ด้านไหนเนี่ย ตรงนี้มีหรือเปล่าอ่ะตรงนี้ นี่แหละแถวๆนี้แหละใช่ไหมที่เราเจอ น่าจะโดนตีตายกันไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่น่าเลย นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งมาเล่นเคนโทครับอุ้ยอีก 3-4 ตัวได้อย่างนี้ได้จัดเคนโทก่อนเดี๋ยวมันต้องมีเลเวลเยอะแน่เสือผมมั่นใจครับอัด damage ไป damage ตอนนี้เป็น 20,000 กว่าแล้วนี่90 50โอเคมี90กับ50นะครับ เดี๋ยวคีบมาก่อนคีบได้มาแล้วครับได้เลเวล90มาสีสวยด้วย เดี๋ยวเอามาลงมานี่ไม่จับตรงนู้นแล้วตรงนู้นแม่งอันตรายกูไม่ต้องใช้คอกหรอก เดี๋ยวกูปล่อยแม่งลงน้ำก่อนนี่ปล่อยมันลงน้ำไปก่อนจังหวะที่กว่ามันจะขึ้นมาได้นี่ผมน่าจะได้ยิงนะครับมันหลายดอกอยู่ เอาไปครับโดนบ้านเมื่อกี้ผมไม่โดนด้วยอ้าวลุย2โดน ขับตลบแค่ 3,000 กว่าครับ ไม่มีปัญหาครับตัวนี้ตามมา ทนได้อยู่แล้วเพราะว่าเลือดผมค่อนข้างเยอะบวกกับเกาะเหล็กนะครับได้อยู่ อุ้ยแต่ว่าก็ตีโอเคอยู่นี่หว่าถือว่าอุ้ยแตกถ้าแตกนี่แรงแน่นอนอุ้ยเริ่มแรงแล้ว สวยแล้วกู มาโอ้ยไปกัดนกดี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 กัดนกดีแล้วให้นกแทงครับ ยิงตูดนะ ยิงตูดเอาดีพออีกแล้วครับอันนี้ลูกดอกมัน official นะมันอาจจะแบบนานนิดนึงเริ่มหนีแล้วครับเริ่มหนีแล้วตามไปไหนฮะ จะไปไหน อุ้ยปีนครับปีนได้ด้วยครับ ไม่มีปัญหาตอนนี้ ยิงโอ้โหลูกดอกแม่งไวว่ะ กะจะดักหน้าคิดว่ามันไปช้าแต่มันไปไวมากเลย เป็นไงก็ได้อย่าลงน้ำอย่างเดียวมึงจะไปทางไหนกันแน่มันลงน้ำจริงลงน้ำจริง ลงน้ำจริงว่ะ โอ้โหทุกคน จัดเลยลงน้ำช่างมึง ไม่สนแล้วตอนนี้ยังไงมันก็กินทันครับเชื่อผมมันหิวแล้วแหละเพราะมันโดนผมเล่นมาเยอะ นะครับเนื้อมัตตอนนี่ต้องบอกเลยว่ามันกินแน่ๆ ยังไงก็ทันอยู่แล้วตอนนี้เสร็จผม ชัวร์ 100% เดี๋ยวลองเช็คค่าหิวดูนะครับว่าค่าหิวตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เอาละค่าหิวได้อยู่ครับเกือบได้แล้วครับ ออกซิเจนอะไรโอเคเพราะออกซิเจนมันมาเยอะนะเสือ ระหว่างที่รอเนี่ย เราควรจะกลับไปเอาที่ขี่นะครับเฮ้ยแต่ว่าไม่ต้องเอาดีกว่าผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรดีผมจะยิงโดโด้ตรงนี้ให้สลบนะครับผมจะทำฝูงโดโด้มหันตภัยครับผม มาเลยจัดไป เรียบร้อยหนึ่ง ทำไมมันมีสีเหลืองวะเนี่ย สีเหลืองคืออะไรวะอ๋อนี่โดดูเดี๋ยวมันมีโดดูกับโดโด้ ไอตัวตรงนี้ที่ผมยิงคืออะไรอะโดโด้ใช่ไหมโอเคโดโด้145อันนี้โดดูสีสวยเชียวจัดเด ชอบโดดูอ่ะวันนี้จับแหลกเลยครับ เอาเป็นว่าฝูงโดโด้เนี่ยคือผมจะจับทุกตัวเลยแล้วกัน ผมมี ความคิดไอเดียดีๆเอาตัวนี้ตายถ้าตัวเล็กๆนี่ยิงเข้าหัวแม่งตายเอาอันนี้ก็ตาย คือถ้าเลเวลน้อยนี่เข้าหัวคือแม่งตายทันที60อ่ะยิงกลางลำตัวดีกว่าไม่งั้นแรงเกิน crossbow มันจะแรงไปนิดนึง เรียบร้อยอีกหนึ่งครับด้านหน้าจะไปไหน นะเรียบร้อยตรงนู้นไกลๆนู้นหนึ่งตัวจัดไป สลบครับ อันนี้มาจะบวกมาสู้เอาเรียบร้อยสู้ไม่ไหวก็ล่วงส่วนตัวนู้นยิงอุ้ยเฉียวหัวไปหน่อยนึง ไม่โดนเอาใหม่สลบ ข้างหลังดีโลมาครับดีโลนี่เก็บเลย มาเลยมาเลยมาเลยกระโดดจิ้มเข้าไปหนึ่งทีล่วง นี่ก็เริ่มเรียงใส่อาหารนะครับเบอร์รี่ทีละตัวอันนี้ลูกเดียวก็น่าอยู่นะจริงๆอ่ะพวกเนี้ยเห็นไหมเรียบร้อย ได้แล้วครับแก๊งโดโด้ เดี๋ยวไปถึงน่าจะได้เสือพอดี เดี๋ยวขอสแกนดูก่อน ว่ามันมีกี่ตัว นั่นไอเสือผมลอยขึ้นมาแล้ว <laughs> เห็นลอยขึ้นมาเลย แล้วก็เบอร์รี่นะครับอันนี้เพิ่มไปอีก เม็ด2เม็ดอยู่บ้าอยู่เรียบร้อยครับผมอีกหนึ่ง ตรงฝั่งนี้มีอีกนะครับมีหมาหลุดมาด้วยต้องระวังหมาให้ดีเดี๋ยวหมามากัดไก่ <laughs> เรียบร้อยที่3นะครับดูที่ได้กี่ตัว3ตัวแล้วตอนนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ตัวที่4นะครับผมได้อีกครับ ตรงนี้ยังมีอีกหลายตัวอันนี้อะไรนี่ตายแล้วนะครับ นี่ตัวที่5อยู่นี่ จัดไปได้โหตัวนี้กินไวมากใส่ปุ๊บกินปั๊บเลย5ตัว5ตัวมา ทางฝั่งนี้มีกี่ตัว นอนคู่กันอยู่เลยใช่ป่ะโหตรงนี้คู่กัน2เลยเหรอเนี่ย ใส่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยตัวเล็กได้ก่อนครับ กับโดดูครับผม โดดูใส่เพราะว่าผมจะเตรียมชุดเกราะให้มันเป็นทหารครับทหารเฝ้า มีอีกตัวหนึ่งอันนี้น่าจะตัวสุดท้าย นะครับตัวนี้เลเวลเยอะมาก โอเค เรียบร้อยครบแล้วก็เอาเสือมาเสือขึ้นมา ทีนี้ standby รอผมจะ พานะครับนกคีบเสือไปใส่ชุดเกราะก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ตรงนี้มีไอหมาเว้ยเฮ้ยลองให้โดโด้ลุมหมาดูดิเร็วเร็วเร็วมันกำลังจัดการเผ่าพันธุ์เราเฮ้ยเสือเสือเสือมาก่อนเลยคีบก่อนคีบมึงอย่าเสือกให้เป็นเรื่องของไก่เสือไม่เกี่ยวโอ้โหเดินกันไปนะฮะตอนนี้เป็นกองทัพครับผมหมายังไม่รู้ตัวนะครับว่าภัยเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้ว รอดูว่าหมาจะตายหรือหมาจะรอดเสือไม่ต้องเสือไม่ต้องพยายามจะลงโดดูนะครับเปิดก่อนเลเวล74ครับไปฮะตอนนี้จิกกันไม่โดนครับผมเอาเริ่มโดนครับหมาหนี หมาหมูไม่มีครับมีแต่ไก่หมูฮะตอนนี้ เดี๋ยวมึงจะหนีไปไหนไม่ได้ ผมจะปล่อยมัน ให้เสือจัดเลยเสือจัดกระเด็น <laughs> เสือจัดกระเด็นเลยโอ้โหเป็นไงทุกคนเขาบอกแล้ว มาโหดไม่เท่าไหร่แต่อย่ามาเยอะกูหนี <laughs> หมาหมู่ไม่พออยู่ตัวเดียวมันไม่สู้อ่ะเอาละมาเป็นภาพที่ต้องบอกเลยว่าหาดูได้ยากจริงนะครับที่เราจะเห็นโดโด้ ไล่อัดฝูงหมาเฮ้ยไม่ใช่ฝูงหมาดิหมาตัวเดียวนะครับแบบนั้น ตอนนี้ผมกลับมาแล้วอุ้ยมีมังกรมาทุกคน มาไงวะเนี่ยเดี๋ยว ไม่ไหวแล้วตอนนี้ นั่นไอเสือมันไปไหนเนี่ยเฮ้ยมึงจะไปไหนเดี๋ยว ไอ้บ้า เฮ้ยกูอยู่นี่ เฮ้ยมันไปไหนวะ ไอเสือไปไหนวะ เดี๋ยว มันวิ่งไปหาใครอะ มันตามโดโด้เหรอ อ๋อมันตามดุกดุย แล้วไอ้ดุกดุยมันอยู่นี่มึงจะไปไหนเนี่ย เสือแล้วครับตอนนี้เสือบักครับผมอุ้ยต้องไปขี้มันกลับมาครับจัด <laughs> เกือบไปแล้วมึงเดี๋ยวตอนนี้ขอไปเล่นมังกรก่อนด้วยกิมล็อกสุดโหด มังกรอยู่ไหนมังกร ไปไหนแล้ววะ โอ้ยแป๊บเดียวบินไปทางอื่นแล้วครับตอนนี้เอาไอ้นี่ตีกูเฉย ตีกูทำแปะอะไรเนี่ยฮะ จัดเด้อ๋อมันตีทีเล็กอยู่ครับได้เลยโดนหน้าหงายเลยครับ สุดยอด มังกรหายแล้วทุกคน ไปไหนมันแล้วก็ไม่รู้โอ้โหเสียดาย ว่าจะให้กิมล็อกโชว์ฟอร์มสักหน่อยงั้นเดี๋ยว เราพาเสือไปเล่นแทนนะครับวันนี้ แล้วก็ดิโพโดคัสนี่พวกนี้ละลานจริงว่ะเฮ้ย ละลานนี่อัดไป ชุดเกาะอยู่ในนี้ครับ มาเปิดเอาเกาะออกก่อน โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวดูความเท่หุยได้สีมาสวยด้วยนะเสือต้องบอกเลยตัวนี้ ว้าวติดเกาะไปแล้วดูแบบค่อนข้างอลังครับบอกเลย นี่ เสียดายมันมีท่าโจมตีแค่ท่าเดียวมันน่าจะใส่ท่ากัดท่าคลิกขวาคำลงคำรามอะไรมาด้วยหน้าที่กว่านี้ตอนนี้เราก็ต้องเติมนะครับในส่วนของเนื้อเข้าไป speed ครับผม200 damage ปืดเลยดีกว่า 17,000 ครับ ได้อยู่แล้ววาบเข้าไปครับเขมือบ อย่างโหดเหี้ยมอันนี้ไม่เอา อุ้ยตัวนู้นตัวโหดเดี๋ยวถ้ามันคำรามเราหล่นแน่เพิ่ม stamina อีกครับ stamina ตอนนี้ไป 2,000 แล้วครับ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย มันจะอาละวาดใหญ่แล้วนะไอตัวพวกเนี้ย มันเริ่มไม่ไหวแล้วเฮ้ยตัวนี้หน้าตาเท่มากเลย ก็ยังคงเป็นมาจังกาซอรัสนะครับอยู่เหมือนเดิม ปล่อยมันไว้ก็ได้มั้งจริงๆอ่ะ เพราะว่าแก๊งเราเอาอยู่อยู่แล้วผมไม่ได้ passive เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อความชัวร์สั่งให้ลุยอีกรอบหนึ่งถ้ามันเข้ามาปุ๊บทุกตัวของเราเนี่ยจะพร้อมบุกมาในทันทีครับ ตอนนี้ผมเก็บไว้ให้เสือเก็บไว้ให้เสือไปลุย ลุยกันยาวเลยจัดไปหูยสุดยอดอันนี้ปล่อยไว้อันนี้สวยงาบตูดผีเสื้อโอ้ยยังโดนอีกเหรอเนี่ยไม่เป็นไรอุ้ยแต่เวลาโดนแล้วกระโดดยังกระโดดยังพุ่งอยู่ทุกคน สุดจัดว่ะ เนี่ยเห็นไหมถ้าเดินเขาช้าแต่กระโดดไวอยู่นี่กด space bar แล้วโอ้ยยิ่งกด space ยิ่งไวว่ะ bug เสือไว้ bug เสือดูเฮ้ยเฮ้ยแจ๋วดูดิ มันทำให้ไวอ่ะแม้ว่าเราจะโดนพิษเนี่ยกระโดดแม่งไวกว่าวิ่งอีกกูไม่ต้องไปไหนแล้วกูแค่กระโดดอย่างเดียวอันนี้ตายไปซะตัวนิ่ม จะว่าไปแล้วตัวนิ่มก็เป็นตัวที่น่าจับอยู่เหมือนกัน โอ้ยเพิ่งได้ skill ใหม่เว้ย skill วิ่งกระโดด ไวสุดๆแต่ตอนนี้ผมจะลองวิ่งหาไข่ดูนะครับว่า เขตนี้มีไข่มาหรือเปล่าไอ้ม้านี่น่าเสียดายเสือกแม่งไม่ยอมไข่สักทีเพราะมันไข่ไม่ได้มันหรอกรู้เป็นตัวผู้พัฒนาแม่งหลอกกูชัดๆเลย ทีนี้ผมจะไม่เชื่อมันแล้วนะครับ มีคนบอกว่าให้เสกได้เลยผมก็ยังไม่เสกอยู่ดีเพราะว่า ผมแบบค่อนข้างรักษาคำพูดไงดิผมมานี่เลยดีกว่า Enforcer ชื่อ Bionic หรือเปล่า มันน่าจะชื่อว่า Mech อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะที่แปลว่าไอ้พวกแบบหุ่นเหล็กนี่ฆ่ามันก่อน มี engram ไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจ engram มันไม่หลุดนี่หว่า มันไม่มี engram ให้จริงด้วยเว้ย แล้วถ้าเกิดว่าเราพยายามที่จะเปิดตัวมันเนี่ยก็จะเปิดไม่ได้นะครับพวกนี้ตีกันเองอีกชุดหนึ่ง ขอลงก่อนเฮ้ยไอ้นั่นไม่ตายเดี๋ยวอุ้ยโอ้โคตรแรง เมื่อกี้ทุกคนเห็นมันตีผมไหมโคตรแรง ไอ้แท้งนี่โหดว่ะโหดมาก จัดไปเฮ้ยได้แล้วทุกคน มันดีดบูปิ้นเข้ามา ดีดเข้ามาในเสือ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้หรือเปล่าอ่ะ อุ้ย สุดจัดเลยว่ะถ้าเกิดว่ามันไข่ได้เนี่ยคือเราก็ผลิตไข่จากตัวมันไงแต่มันเป็นหุ่นยนต์ผมคิดว่ามันคงไม่ไข่แน่ๆเอาล่ะอุปกรณ์ขาดแค่ Element Dust นะครับ ซึ่ง Element Dust ผมว่าผมน่าจะหาได้ไม่ยากว่ะ ตัวอื่นนะน่าจะมีเพราะเราข้ามไปหลายตัวแล้ว โอเคมันจะ drop blueprint จริงๆครับแต่ว่ามันสุ่มครับ บางรอบมันก็ไม่ดีดเข้ามาเว้ยเอางั้นเราใช้เสือแปลว่าเสือนี่มีอานุภาพในการที่จะให้มันดีดของ นี่ไงดูดิ พอฆ่าคอยาวมันก็ดีดมาเองเออว่ะแต่เราใช้นกใช้อะไรมันไม่ดีดเข้ามานะ ตอนนี้ต้องอัพเสือให้โหดแล้วครับ จัด damage ไปเลยครับเลือดแค่ 4,700 แต่ damage โคตรแรง เนื้อ mutton เติมอีกเอาไป แล้วก็ตัวละครผมก็โคตรหิวแล้วตอนนี้อ่ะกินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อ ไปเราไปล่านะครับไอ้พวกหุ่น mech กันต่อ หุ่น mech มันจะให้ Element Dust ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะได้ตัวของ mod นะครับเป็นตัวแรกก็คือ Mechanical Tank ครับเรียกได้ว่าอลังการแน่นอน มาไปยาวยาวหู เริ่มตื่นเต้นครับตอนนี้เรียกได้ว่าผมวิ่งลอยเลยฮะโอ้โหมึงลอยได้ไงวะเมื่อกี้ไม่น่าเชื่อนี่กระโดดชาร์จเฮ้ยอันนี้ tech มาเลยนี่ไงพวก tech อะได้ Element Dust หมด จัดไปแต่มันได้น้อย มันต้องเป็นเทคของตัวบอทถึงจะได้เยอะจริงๆนั่นข้างหน้าเจอแล้วเจออีกตัวนะครับ เดี๋ยวดูว่าตัวนี้จะดีดบูปินมาให้อีกหรือเปล่าครับผม มาเลยจัดบวก ได้ไหมตัวนี้ไม่ดีดสุ่มดีดจริงด้วย ต้องฆ่าบ่อยๆ ได้เต็นท์มาอันหนึ่ง โอ้ยกับ blueprint ของ saddle ที่ดีกว่าเดิมครับดีกว่าปกติ ตอนนี้รวบรวม element dust ก่อน ข้างหน้าให้บอกว่าไอ้ตัวนั้น ไม่น่าให้ตัวนั้นไม่ใช่ mechanical นะครับไม่ได้แน่นอน อุ้ยเมื่อกี้ ankylo สีสวยเหมือนกันเว้ยแต่เลเวลน้อย ลองขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะครับตอนนี้ ขอมาดูว่าข้างบนมันมีอะไรบ้างข้างบนมีโอ้โหมีม้าดำมี raptor มาอยู่ตัวเดียวแตกฝูงได้ไง ขึ้นในสุดเลยครับ มีพาราซอด้วย แต่ว่าตรงนี้พูดถึงแล้วมันอยู่กันอย่างสงบว่ะไม่ต้องฆ่าอะไรมากแล้วกัน ปล่อยไว้แล้วกันโอเคไปกลับแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวลองไปดูที่ T-Rex ก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตกจากที่สูงได้อยู่นะครับไม่ค่อยเจ็บ T-Rex น่าจะมี Element Dust ประมาณสัก 400-500 เพราะฆ่ามาหลายตัวมาก วิ่ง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 ต่อ ถึงแล้วเดี๋ยวเราลองดูที่ Grimlock นะครับก่อน Grimlock มี Element Dust เท่าไหร่300กว่าๆทุกคน ตัวต่อไปครับ Metal ครับผม Metal มีอะไรบ้างอู้มีเป็นพันครับตรงนี้ เหล็กก็โอเคงั้นแสดงว่าตอนนี้ผมน่าจะขาด ในส่วนของเหล็กนะครับอย่างเดียว โพลิเมอร์ก็มีเพราะว่าโพลิเมอร์นี่มันจะมีหลายตัวที่มีอยู่ตัวนี้ก็น่าจะมี นี่ไงมี800โอ้โหเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ800พอแน่นอน ใส่เข้าไปนะครับเอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เหลือแค่เหล็กนะครับซึ่งเหล็กไม่มีปัญหาอยู่แล้วในนี้มีแน่นอน เหลือเฟือนี่ไง 2,000 เอาจัดไปดิ เดี๋ยวเราใส่เข้าไป 2,000 นี่เสือน่าจะเดินไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย ได้แล้วครับตอนนี้คราฟที่ตัวเสือได้เลยครับเติมเลือดไปอีกครับเสือ ได้ใช้ประโยชน์แบบระดับสุดแต่บอกเลยว่าสุดมาก ขี้รัวๆอะไรมาอัพเลือด โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวนี้ Mech Tank นะครับจะโหดขนาดไหนแล้วมันจะออกไข่ได้หรือเปล่าไปติดตามรับชม ออกมาแล้วครับ ว้าวออกมานี่ยังกับโซนิกเดี๋ยวก่อนไปขอ repair ชุดเกราะแป๊บไม่งั้นไม่รอดแน่ ในโลกที่โหดร้ายขนาดนี้นะ โอเค repair เอาละเรียบร้อยวางเต็นท์ไว้ด้วยเผื่อไว้นอน เต็นท์นี่มันหลบมุมครับผมหลบมุมอยู่ตรงนี้ แล้วก็เตียงเล่นมาตั้งนานไม่มีเตียงเลยนะครับ เตียงยังไม่ได้เรียนรู้เองแกมมาคิดดูน้องๆแม่ พี่นี่จัดขนาดไหนเล่นโดยไม่ต้องใช้เตียงเว้ย ขาดไม้ ไม้ใครมีบ้างวะ เดี๋ยวหาไม้ก่อน ไอ้นี่น่าจะพอมีไหมไอ้ตัวหางตุ้ม วันก่อนเราเอามาหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวเก็บสร้างอันนี้ก่อน แต่ขอดูอีกทีหนึ่งเผื่อได้มาใหม่แล้วนะครับไม้ ไม่มีจริงด้วยพาไปเอาหน่อยดิมันวิ่งไว ให้มันช่วยครับมันช่วยหานี่โผล่หัวได้หูได้น้อย เดี๋ยวมาตรงนี้ ฟาดหางกะจะฟาดจิงโจ้ไม่โดน จัดไป ได้เท่าไหร่ได้แค่นิดเดียว ฟาร์มไม้มันจะไม่ค่อยดี เท่ากับในส่วนของการฟาร์มเอง bed มา1 bed ครับโอเคเรียบร้อยเสร็จ ออกมาครับเปิดเข้าไปแล้วก็วาง นี่ครับใช้เป็นจุดเกิดจุด warp ได้ถ้าเกิดกรณีเรามีหลายบ้านหลายเตียงแต่ว่าเราเอาของไปไม่ได้นะครับ ทีนี้เดินทางครับแกะโอ้โหสวยมาก ฆ่าไปแล้วครับแหมไม่สนน่ะสนทำไมล่ะคลิกขวาทีนี้คลิกขวาหูเป็นการฟาดลงมาแบบพร้อมกันนะครับสองมือหูเสียงนี่อย่างอลังกดเซีย อุ้ยมันยิงปืนได้เว้ย โอ้ยอย่างสุดทุกคน ยิงปืนได้แต่เป้าที่ขึ้นมาไม่แม่นหรอกนะครับ เป้าขึ้นตรงกลางแต่ลูกกระสุนปืนมันจะออกข้างประมาณเมตร2เมตรอู้แต่มันหันสมจริงนะตามมือที่ยิงเลยนะเราต้องดูมือเป็นหลักนะตอนนี้ ความแรงไม่สามารถทำอะไรตัวนิ่มได้เลยเนี่ย ตัวนิ่มเข้ามาอยู่ในกระดองครับนี่อู้แล้วก็การกิ้งอ่ะกดชิปปุ๊บมันจะกิ้งเลย มันโอ้โหแล้วก็ มันทำลายได้ครับ ทำลายหินได้แล้วพอกด X เนี่ยจะเป็นการกดกิ้ง กระโดดแล้วกิ้งว่ะกระโดดตีนกาโจมตีแน่นอนเดี๋ยวลองดูดิใช่ป่ะใช่ท่าโจมตีป่ะไม่ใช่นี่ว่ะงั้นโจมตีธรรมดาได้นี่แรงครับแรงแรงอยู่โอ้ยสุดยอด นี่เดิมๆนี่อย่างจัดเลยทุกคน แล้วเลือดขึ้นอย่างดีนะครับ ขึ้นดีรีไว น้ำหนักเยอะนะครับ damage โหดโอ้โหโหดจัด นี่ damage เหมือนมีคูณมีอะไรด้วยเนี่ย up ไป 50,000 แล้วน้องๆ โหดจริงๆครับตอนนี้ เดี๋ยวลองยิงปืน ไปปืนไม่ยิงวะเนี่ยเดี๋ยวปืน bug ครับผมเอามาแล้วครับได้แล้วครับตอนนี้ กด 4 ครั้งยิงปืนรัวๆได้เลยครับ หนีครับหนี หนีเลยหนีเลยเอาทีเล็กจะเอาอุตส่าห์มายิงกันเนี่ยต้องจัดแล้วครับเข้าใกล้โดนกรงเล็บบรณะเว้ย อุ้ยนี่ผมโดนอะไรเนี่ยผมกลัวมันเหรอ อุ้ยผมติดสภาวะกลัวทีเล็กโอ้โหกูโหดกว่ากูไม่น่ากลัวมันเลยเนี่ย อุ้ยกว่าจะเดินได้ตั้งนานครับนี่จิกจิกจิกมาเลยไบโอนิกอันโลครับนี่เก็บกวาดให้หมด แสดงว่าตอนนี้เราต้องไปหาทีเล็กตัวนั้นให้ได้เพราะมันจะมีบูปินออกมาครับ แต่มันต้องฆ่าเยอะจริงๆถึงจะได้ ถ้าฆ่าน้อยนี่คือมันจะไม่ออก แต่ข้อเสียของปืนคือไม่ค่อยแรง ไม่ว่าเราจะเพิ่ม damage ไปขนาดไหนนะครับมันก็ยังเบาอยู่เนี่ยดูนะเห็นไหมทุกคน ถ้ายิงแรงกว่านี้น่าจะมันน่ะ ไม่เป็นไรเลยนิ่งมากนี่ต้องจัดกรงเล็บ กรงเล็บนี่แรงหายห่วงเดี๋ยวเรามาลองทดสอบนะครับ damage ของท่ากรงเล็บกับท่าปืนกันดีกว่า เราต้องเตรียม dummy นะครับมาก่อน เอาล่ะ dummy จะขาดอะไรบ้างวันนี้ต้องลุ้นแล้วไฟเบอร์อีกแล้ว ไฟเบอร์ทุกทีกู เกี่ยวมาแค่500ไม่ยาก เกี่ยวครับอีกต้นหนึ่งพอ เก็บไว้หมดเก็บไว้หมด อ่ะ ได้เกินไปนิดนึงครับไม่เป็นไรเผื่อไว้ก่อน ทีนี้เอามาเลย dummy หนึ่ง โอเคเสร็จวางครับเรียบร้อย มาเลย จัดเลยครับอู้ damage เป็นล้านเลย ขนาดจิ้มธรรมดานะที่จิ้มไวๆนี่ก็1,090,000คลิกขวานะครับช้าๆนี่1,200,000ครับ ปืนเป็นไงครับปืน 200,000ครับ 200,000มีขึ้น 400,000มาเหมือนกันโอ้ปืนนี่ยิงหินแตกเลยนี่หว่า ใช่ป่ะ หรือยังไง เอาไม่แตกนี่แต่เมื่อกี้จังหวะที่ผมหันหน้าไปโดนมันแตกเอ้าตกลงมึงจะแตกหรือมึงไม่แตกหรือมึงต้องยิงนานถึงจะแตก แต่ถ้าเกิดว่ากดวิ่งเนี่ยคือแตกแน่นอนลองยิงต้นไม้ดูดิต้นไม้พังไหมลองดูครับ โอ้ยพังครับคือมันต้องยิงซัดเข้าไปหลายก้อนเลยกว่าหินจะแตกนี่อุ้ยกระจุย ได้อยู่งั้นก็แสดงว่าอันนี้มันฟังแบบพวก foundation ได้ดิอ๋อต้องยิงหลายนัดครับถึงจะได้มาโจมตีไปเลยครับลุยครับลุยครับลุยลุยครับลุย แล้วฟาร์มดีด้วย แองคิโลแดงนี่เหลือไว้สีสวยเอาไปติดหางดาบได้เท่ แบบเนี้ยต้องบอกเลยว่าผมจะจับแบบไดโนเสาร์เยอะมาก เผลอๆผมมีไดโนเสาร์เป็น100ตัวเชื่อเปล่าถ้าไม่เชื่อรอชม มาละข้างหน้าครับมีเหมือนลาไม้ตัวนะครับเดี๋ยวขอยิงคอยาวนี่ก่อนจะดูว่าคอยาวนี้นะฮะจะตายหรือเปล่าครับ ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับมีกด Z ไหมกด Z ไม่มี control ก็ไม่มีแต่ผมแปลกใจท่ากด X อ่ะคือมันจะดีดตัวขึ้นไปอ๋อมันดีดตัวทำ damage ได้นี่หว่ามันเก็บเนื้อมาเมื่อกี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาลองนี่ไงตีลังกาอัดได้ อ๋อเป็นอีกหนึ่งท่านะครับที่เป็นการตีลังกาอัดเดี๋ยวต้องกลับไปลอง damage หน่อยว่าแรงประมาณไหน ยิงสาเข้าไปก่อนครับเดินยิงไปด้วยได้โอ้โหโคตรเท่ ตายตายไปส่วนในตัวนู้นมามึงเข้ามา โอ้เดินเข้ามาช้าครับเดินเข้ามาช้าเดินเข้าไปดิแลกกันเด้เรียบร้อยอุ้ยได้นี่มาได้อ๋อของเทค เนี่ยมันแถมไฟเทคมาด้วยอ๋อตัวนี้ดีว่ะเฮ้ย เป็นตัวที่จะให้ของสุ่มแบบดีมาก เราต้องฆ่ามันเยอะๆนี่อันนี้จัด ขอไปลอง damage อีกท่าหนึ่ง ไปครับไปกระโดดได้ด้วยนะครับอุ้ยกระโดดไวนี่ว่ะ โอเคลองท่า X นะครับ จัดไปครับท่า X อ๋อจังหวะสุดท้ายคือมันจะสแลมลงมาครับ โอเคเดี๋ยวต้องถอยออกห่างนิดนึงมันเป็นท่าจู่โจมมา จัดครับ 900,000 โอ้โหเสียเวลาตีลังกาเท่ๆเสีย 900,000 บ้าบอครับมาลองดิจัดไปโอ้โหแต่แจ๋วอะ รอเลยครับรอ ตีลังกาแล้วก็ตี ด้านหน้ามา จัดไปโดนเรียบร้อยเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้นะครับเราจบทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าใครชื่นชอบนะอย่าดูกันต่อไปไวนะครับฝากไลค์ให้กำลังใจกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ